ตอนนั้นไม่มีดีใช่ไหม นี่ทำงานอีกวันเดียวเร็วหยุดเร็ว
The revived flight will arrive in 1 minute.
มาวิ่งเลย
Chip terminal is almost ready.
เอาไป
มาเด้อมาเด้อ
คนที่เหลือพี่ไปอ๋อ เบอร์สามเบอร์สามเบอร์สี่
The safe zone is collapsing.
เบอร์สี่มาไหม
เบอร์สี่มาไหม
ผมไม่นะ
ไล่หมาเหรอหมาไล่เหรอ
ใช่ตายแล้วยิงตายแล้ว ลองไปปาดแถวๆหน้าดูพี่เผื่อเขาขึ้น
อะไรอ่ะเขาไปไหนอีกอ่ะฮัลโหล
ไปเลยพี่โอ้ยเขาไม่เนี้ย เขาเข้ามานานแล้วเขาปีนปีน ไปเลยไปเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาตามมา
เดี๋ยว จะหาว่าตี้นี้ทิ้งเพื่อน
เรารอแล้วไงเมื่อกี้เราปีนแล้ว
เออ
จึงไม่เข้าใจภาษาแต่ถ้าปิ้นใจเสียงปิ้นเขาต้องมาแล้วพี่จริงใช่ไหม
เออเออ
The revived flight
สัญลักษณ์มันเป็นอันนี้อยู่แล้วล่ะสากลอ่ะ
ใช่มันเป็นสากลอยู่แล้วเพราะปิ้นก็ต้องรู้แล้วว่าต้องขึ้น เป็นสากลอยู่แล้ว ถึง
Airdrop has been delivered.
มาจากภาษาไหนก็ตามเขาก็ต้องรู้ โอเค Season Pass ซื้อทุกอันเลยนะพี่นะ
เออมันก็ได้คืนมานี่ไงมันได้คืนมาไง นี่ก็
ใช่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 
ซื้ออันใหม่ได้
เป็นพี่เป็นคนที่ประหยัดมากถ้าเป็นผมน่าสุ่มปืนหมดแล้ว
เออ
ใช่เผื่อมันปุ๊บได้ปืน legend เนี่ยพี่ไม่อะไร ใช่ไหม
อืม
พี่ไม่ลองดูพี่เผื่อได้ปืน legend
มันไม่มีผลอะไรกับเจ้เลยปืนอะไรก็ช่างเลย เอ้ามีคนเก็บ
มีคน ใช่ใช่ใช่
เตรียมระเบิดเผื่อ ได้ขว้างระเบิด เออมีคนจริงๆด้วยระเบิดเลยระเบิด ฟาดไปเลย
ยิงเลยพี่ยิงยิงยิง ยิงเลยยิงเลย โอ้โหนิดเดียวไล่เลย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  จะระเบิดแล้ว
ระเบิดแล้วมีสองตัวมีสองตัว สองตัวสองตัว
เดี๋ยวไปช่วยพี่เดี๋ยวไปช่วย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 
EMP drone is ready.
เดี๋ยวไปช่วยนะ
เอา ลืมไปว่าตัวเองเอาเราเตอร์
มันอยู่ไหนพี่
มานึกว่าหมา จังสี่เหรอล่ะ
ลงน้ำแล้วลงน้ำแล้วลงน้ำแล้ว
เออและมีประโยชน์อยู่เฮ้ยข้างหลังก็มี
มีประโยชน์อยู่ใช่ไหมยิงแล้วใช่ไหม
ข้างหลังสไนเหรอ
เออตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ข้างหลังมีอยู่ต้นไม้อยู่ต้นไม้ตัวหนึ่ง
โอเคโอเค ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
เจ๊กำลังมาลงไปน้ำแล้ว
โอ้โหถึกจังนะ ใช่เออ กระสุนน้อยเกิน ตายแล้วตายแล้วหมด
เดี๋ยวหมามันอ่ะหมามันอยู่ไหนได้ยินเสียงดนตรี
ตายแล้วมันตายแล้ว
เออ
โอเค ไปต่อ
นั่งรถกับเจ๊เมื่อกี้เป็นแหลกๆไหม
ไม่นะ
เหรอ ไม่รู้เป็นร้อนๆแหลกๆยังไงไม่รู้
ใช่ วันนี้เหรอ เครื่องร้อนเหรอพี่
จับหน้าจอก็ร้อนจริงแฮะ
เออใช่ไหม มันบางทีมันมีส่วนนะ
ร้อนร้อนซ้ายมือ ร้อนซ้ายมือขวามือไม่ร้อน
อ๋อ เรานี่ไล่ทุกที่จริงๆนะ
<laughs>
ชนะไม่ชนะไม่รู้ละเออแต่ว่าต้องยิงไว้ก่อนนะพี่
ยิงไว้ก่อนเออ
ชนะไม่ชนะไม่รู้ละถ้าเยอะแล้วก็หนี ใช่ไหม
อืม
อืม
Airdrop has been delivered.
โอเค ไม่ชนะอะไรไม่รู้
มีลูกไหนอีกไหมจ๊ะ
มี
มีฮอเฮ้ย อ๋อ มาชนกันเองโอ้ยเนาะ เอารถเล็กออกหน่อย
Half of the teams are eliminated.
โอ้
ฮะ
มันขี่กันอยู่
โอเค ตายหมดแล้ว
เฮ้ยมาแล้วข้างๆซ้ายข้างซ้าย
มา
รถ ล่าล่าล่าขวามือขวามือ
The revived flight revived flight.
บอท <laughs>
Engaging the enemies.
ใครปล่อยมา
ทางนู้นยิงทางนู้นยิง โอเค เฮ้ยหมาวิ่งอีก นี่เหรอ
ลองดูมันดิ
Ready.
มันวิ่งไปไหนวะ
วิ่งไปไหนอ่ะ เฮ้ยมีคนเล็ง missile เดี๋ยว คนเล็ง missile ใส่เมื่อกี้
Airdrop's coming. Incoming RPG!
ใครวะ
ไม่เห็นตัวนะโอ้อยู่ไหนไม่รู้
อืม
ไหน
เฮ้ย
ข้างบนเหรอ
เฮ้ยมันยิงเจ้อยู่นี่ว่ะตรงไหนวะงงจัง
อ๋อนู่น
อ๋อข้างบนข้างบน
ใช่
Airdrop has been delivered.
อยู่บนอยู่บนอยู่บน ข้างบน
The safe zone is collapsing.
ตัวเดียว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 
โอเคไปตัวเดียวเองตัวเดียว
ช่วยยังช่วยยัง เฮ้ยข้างหลัง
เจอละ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 
ตรงไหนวะ
หลังหิน อ๋อข้างบนเหรอ
อ๋อช่วยกันอยู่สิ
น็อกน็อก
ตรงไหนวะ
ดูมีอีกมีอีกมีอีก
ข้างบนข้างบน
น็อกน็อก เอาละมา
ครับผมเล่นไม่เก่ง
Airdrop incoming.
มีอีกมีอีกพี่
The airdrop's coming.
มีอีกมีอีก
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle. Airdrop has been delivered.
เฮ้ย
The revived flight will arrive in 1 minute. Get the dog tags.
มีไหม
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the battle
เออ skill ยิงนะ
Engaging the enemy. Enemy down. Changing mag, cover me.
ได้ไหมพี่
ตรงไหนอ่ะ ข้างบนมีเหรอ
โอ้เยอะมาก
มียิงข้างล่าง
โอเคโอเคตายแล้วตายแล้วผม ผมเล่นไม่เก่งพี่บอกแล้วฟุกมากกว่า
<laughs>
บอกแล้วช่วยแบกผมด้วย
ค่อยๆทยอยไปแล้วกันขี่รถไหมกันขี่รถไหมหรือว่าเดินเข้า
ได้ ได้ได้ได้ไปเอาโหลดเอาไปพี่ มีรถอยู่ไหม
รถอยู่ใส่บุ้งรถอยู่ข้างนอกห้องคุณนะ
<laughs>
Your teammate is on the revive flight.
ไม่อะไรจบตอนนี้เดี๋ยวมีคนแอดพี่เต็มเลย
<laughs> เฮ้ยตรงฮอตรงฮอ
ข้างหน้ามี ระวังนะพี่ มีรถมีรถมีรถไปแล้ว
อืม
Airdrop has been delivered.
เออพี่วางป้อมไว้แถวนี้ก็ได้เดี๋ยวรถมาก็ยิงเลย
ไป
สวย มีรถมามีรถนะยิงเลย
Enemy. Reloading, cover me.
จะพังแล้ว ป้อมใช้ดีอยู่ใช่ไหมพี่เห็นไหมมันยิงเอง
เออแต่พี่ก็ลืมว่าตัวเองมีหมา เข้าใจไหม
<laughs>
จะบอกจะคว้างหมาเอ้ามีป้อมอยู่อ่ะ
งงเลยใช่ไหมเออ
คือหมามันจะขว้างตรงไหนก็ได้ใช่ไหมแต่ป้อมมัน
Arrive in 5.
ใช่
เราอยู่ตรงไหนมันก็อยู่ตรงนั้นใช่ไหมล่ะงงเลย
ใช่ส่วนมากเขาใช้ตอนที่แบบยังไงอะ สถานที่กว้างๆแล้วก็คนมันเริ่มมาอะไรเงี้ยจะใช้ดีมาก
อืม ไปเข้าวงกันทุกคน
คนมันจะหนีเลย โอเค เข้าวงเข้าวง ไอ้รถตะกี้มันไปแล้ว <laughs> คือไม่กล้าเข้าอะ
เฮ้ย พิกัด 190
หึ มี
Engaging the enemies.
มาแล้วจ้ามันกระโดดย่องย่องเลยนะ
Almost ready. Ready. EMP drone is ready.
เว้ย มันยิงสวน
โอ้โห
Reload, cover me.
น็อกไปแล้ว
มันเข้าไปข้างในละเอาใครเนาะ
น็อกเร็ว ผม มีนะพี่มี
Watch out. K9 unit incoming.
ใช่พี่ไปตั้งเราเตอร์
Airdrop incoming. Watch out. K9 unit incoming.
มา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 ยิงหมาก่อนพี่ ยิงหมาก่อนยิงหมาก่อน
ห่วย
Return to the battle. Get the dog tags.
ข้างหน้าข้างหน้าบ้านหลังเล็กอ่ะทุกคน
Dog tags have been scanned successfully.
Cover me. Reloading.
Teammate will return to the battle when the next revive flight arrives.
มันไปไหนแล้ววะ
The last revive flight will arrive in 1
ขับรถหนีไปแล้ว
มันอยู่ล่าง ตรงเนี้ยรถมันจอดอยู่
เออ
โหปืนโคตรดีดเลยเมื่อกี้
<laughs>
ยิงโดนหัว เอาใหม่ เดี๋ยวผมโดดแถวๆที่เดิมนะ
อ๋อมันตายแล้วมั้งตั้งตอนตั้งป้อม
ของมีอยู่ใช่ไหม
เออมันอยู่ตรงนี้
เหลือ11
เหลือเท่าไหร่7
The revived flight. Down to the last five teams.
เหลือ5ทีมสุดท้าย ใครคว้างควัน เฮ้ยทำไมพี่วางเราเตอร์ไม่ได้
วงเย็น ฮะ
โอ้
Watch out. K9 unit incoming.
วางพื้นหญ้าไม่ได้เหรอ งงเว้ยเมื่อกี้วางไม่ได้กดวางไม่ได้มัวถนนถึงวางได้
ได้นะ
เอาหมาไล่
Engaging zombies.
มาแล้วมาแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยใหม่
Watch out. K9 unit incoming.
เฮ้ยเออใช่มี
มันขว้างหมามาแล้ว
โอ้
The airdrop's coming.
มันอยู่ไหนอะ
อยู่น่าจะอยู่แถวนี้เปล่า
Enemies near.
บนหอคอยอยู่ตรงไหนอะ
Terminal
อ๋อ
almost ready. Almost ready. Airdrop has been delivered.
สไนละ
โดดลงแล้ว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  โดดลงแล้ว โดนยิงโดดลงแล้ว
Watch out. K9 unit incoming.
นี่ไงมันเปิดแฟลชอยู่น่ะพิกัด103
103
The safe zone is collapsing.
โอเคโอเค หืม ผมอยู่แถวบนๆดีกว่า ระวังนะ
ไปวางเราเตอร์ใส่มันละ โดนยิงแล้วมันโดนยิงแล้วทุกคน
เหี้ย จริงเลยว่อมจริงเองใช่ไหมเออแรงนะพี่นะรถผ่านก็โดนอ่ะ
เออ เฮ้ยมันยิงเจ้อุ้ยกล้าเบิ่งแต่ขอความ
ระวังระวังระวัง ระวังพี่ระวังระวัง
เดี๋ยวข้อความไปเจ้าดิ่งขออีกแล้ว
อืม
มันครึ่งแล้วไง
ระวังพี่
ตายนี้ตาสุดท้ายมั้งนี่
พี่มาตรงนี้ก็ได้มาพี่มาตรงนี้ก็ได้พี่ ฮะท้ายเหรอพี่จะไปเหรอ
ใช่ สองทุ่มครึ่งละ
อ๋อ เร็วนะ
อืม เต้นมีความสุขมันก็เร็ว
ไม่มันเดินไง เร็วนะแป๊บเดียวจริงๆนะเวลาผ่านไปโอ้โห
เหลือ สองทีมยังมึงบอกของทีมยัง
ยังเลยพี่แอบก่อนดีกว่าอยู่ข้างในแน่เลยอ๋อนั่นเขา mark เลยแต่นั้น
Chip terminal is
เอ้า โดนสไน
ready.
วันในสไนมีสไน หาวิ่งแล้ว
The safe zone is collapsing.
รอวงก่อนเนาะ ไปไปไปวงบีบแล้ว
Your teammate has been killed. Watch out. K9 unit incoming.
เจอเจอเจอ ข้างหน้าเลย
เฮ้ยมันใครยิงเจ้วะ หมาใครนี่ เฮ้ยมันโยนระเบิด
เฮ้ย โดดเข้าไหม
กลัวโดนระเบิดหมาไง
ใช่ใช่
เฮ้ยนี่ไง
อยู่รู้มันอยู่แถวเนี้ยฮะ
อุ้ยนี่ไงอยู่มุมนี้มุมนี้
โอ้ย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 โดนอะไรอ่ะ
มุมนี้มุมนี้มุมนี้ อยู่มุมพอดีอ่ะ
Only two teams left.
โอ้โห
เหลือสองทีม อ่ะเดี๋ยวเล่นให้ตาสุดท้าย
เพลินเพลินสนุกสนุก
หมากัดใครวะเนี่ย หมากัดเปอร์ซี่
เลยกี่คนอ่ะสองเห รอ
Your teammate.
เออมันอยู่ตรงมุมไอ้นั่นน่ะ
ฮะ เดียวแล้วคนเดียวแล้ว
เออ
คนเดียวแล้วคนเดียวแล้วคนเดียวมีอยู่คนเดียว
หนึ่งหนึ่งเออ มันอยู่มุมนั้นแหละนั่นแหละมันมาแล้วมาแล้ว
อยู่คนเดียวแล้ว
Watch out. K9 incoming.
มันโยนหมา มันมีหมาเป็นอาวุธ
The safe zone is collapsing.
ยังไงมาแล้ว เย้
อืม โอ้โห
ต้องเจ้าบิ๊กจัดการ
มัน